ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนั่นเองนะคะ วันนี้นะ เจอกันทุกวันศุกร์นะคะ จะศุกร์ไหนก็แล้วแต่เราเจอกันทุกวันศุกร์กับต๊ะตอนยอนไลฟ์ของเรานะคะ เพจอาหารที่ ที่จะงงๆตะตะตอนยอนนิดนึงนะคะ อยากทำอะไรกินก็กินนะคะ หรือว่าอยากจะพาไปกินร้านนั่นนู่นนี่นะคะ ร้านเพื่อนฝูงก็พาไปกินกันกับตาตนยอนสไตล์ by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ เจอกันทุกวันศุกร์ วันศุกร์นี้อีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องหาอะไรที่แบบว่าทำกินกันง่ายๆนะคะ แล้วก็ในวันฝนตกแบบนี้ต้องเป็นจริงๆอ่ะจะทำข้าวต้มตั้งหลายครั้งแล้วนะ
อืม
แต่รู้สึกว่าเราเคยทำข้าวต้มไปหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็มาสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยละกันนะคะ เป็นข้าวผัด
แต่พี่ห่างหายในการศุกร์หวยออกมาหลายวีคแล้วนะพี่
เนื้อ นี่
ก่อนหน้านั้นพี่ศุกร์หวยออกบ่อยมาก
อ่า ก็จะไลฟ์ส่วนมากจะตรงกับวันหวยออก แต่อันนี้เฉียดเฉียดนะคะ อีฉันก็ครั้งนี้อีฉันก็ฝันอีกแล้ว
ใช่
งวดที่แล้วก็ฝันแต่ไม่ถูกค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ซื้อนะคะ ขนาดฝันยังไม่ถูกเลยนะคะ มันอาจจะฝันแบบลมๆแรงๆนะคะ มันก็เลยไม่ถูกนะคะ เรา เป็นดวงประเภทว่าต้องใช้แรงงาน ต้องทำงาน ต้อง action นะคะ จะใช้ใช้ดวงใช้ตัวเลขก็ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะคะ เราเป็นคนต้องทำงาน action นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ Hello ทักทาย กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้ารักมากหน่อย ติดตามกันมากหน่อย สามารถส่งดาวกันได้นะคะ ก็จะเป็นค่าน้ำชากาแฟ ค่าข้าวสาร <laughs> ค่าอะไรก็ว่าไปนะคะ
อ่า เลขาคุณคารอนเดชเข้ามาดูด้วยครับ
คนไหนคะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
อ้อครับพี่อ้อ
อ๋อ คุณอ้อนนะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ พรุ่งนี้ วันเสาร์นะคะ ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์นะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะได้พักผ่อนจะไปไหนกันนั้น เดี๋ยวเรามาทำอาหารเมนูที่แบบว่าง่ายๆนะคะ วันนี้ รู้ป่าวว่า ไม่มีอะไร เป็นส่วนประกอบ
ไม่มีอะไร
หาดูดีๆมีอะไรที่มันที่มันแบบว่า
ไม่รู้พี่โชยุน้ำมันงา
ไม่ใช่ไม่มีอะไรบ้าง ไม่มีผักอ่ะ
อืม
ไม่มีผักนะคะ วันนี้คือจริงๆอ่ะข้าวผัดอ่ะ
อ๋อ
อ่า เนื้อเทริยากิอ่ะเขาจะต้องใส่ถั่วลันเตา แต่ว่ามันจะต้องมีคนไม่กินถั่วลันเตา
อืม
อีฉันจะใส่แครอทก็ต้องมานั่งเขี่ยอีกใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่เขากินนะพี่ถั่วลันเตาหนึ่งถุงอะ
ไม่ถั่วลันเตาที่เป็นแช่แข็งที่เป็นต้มเผื่อไม่กินไง
อ๋อ อืม
ก็ช่างมัน นะคะ เดี๋ยวเราโรยเป็น สาหร่ายละกันนะคะ
อ่า คุณชนกูลบอกว่ามาแล้วค่ะเพจทำอาหารที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
ก็ อ่า ได้นิดหน่อยนะคะ อ่ะส่วนมากจะโม้นะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะเราจะใช้นี่เนื้อบดนะคะ ใช้เนื้อสับเนื้อบดหรือจะใช้หมูใช้ไก่ก็ได้นะ แต่เราจะใช้เป็นแบบสับนะ เพื่อที่จะเอาไปคลุกกับซอสเทริยากิ เราอะนึกว่าที่บ้านเรามีซอสเทริยากิ เราว่าบ้านเรามีซอสเทริยากินะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมหาไม่เจอ เราก็เลยใช้น้ำจิ้มหวานของซูชิโร่แทนนะคะ ซึ่งชิมแล้วมันคล้ายๆเทริยากิ อ่ะมันก็จะหวานเค็มนะคะ
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะมา คั่วเนื้อเทริยากิของเราก่อนที่จะใส่ข้าวนะคะ
ยังไม่ได้เปิดไฟพี่
อ่า ยังไม่ได้เปิดไฟอะคะเช
ใช่
ง
นั่นแหละ
มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว
<laughs>
อ่า คนมัน
วันนี้วันนี้มีวันนี้มีแบบว่ามาเฝ้าจริงจังนะครับพี่ติ๊ก
นี่นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อ่า แม่ซื้อ เนื้อเสียบไม้มาเป็นเนื้อโคขุนนะคะ ลองยี่ห้อใหม่ ก็ลองย่างชิมกัน มันก็เลยหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ น้องก็ได้กินไปแล้วยังคำหนึ่ง ได้กินไปแล้วมั้ง
อืมน่าจะกินไปแล้วแหละ
น่าจะกินไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวนี้เพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ เราจะ ใช้น้ำมันมะกอกนะ ช่วงนี้เรา
ไม่มีมาม่าเหรอ
ไม่มีค่ะ เอามาตังมาสิคะ เอาตังมา เดี๋ยวจะไปซื้อให้ โอนมาค่ะ โอนมา <laughs> วันนี้ก็เพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะ ก็พยายามจะใช้น้ำมันที่มันดีต่อสุขภาพนะคะ แค่ไม่มีผักแค่นั้นเองอะ
อ่า
ไม่งั้นจะเป็น สุขภาพดีเกินไปละ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ
แต่น้ำมันมะกอกเวลาแบบมันร้อนๆมันหอมจริงๆนะ
น่าจะเป็นเนยมากกว่านะคะ
เหรอ
น้ำมันมะกอกมันจะไม่ มันจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวของมันนะคะถ้าหอมน่าจะเป็นเนยมากกว่า
อืม
หอมหัวใหญ่แล้วยังไม่ใส่เลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ แต่ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะใส่
เพราะเดี๋ยวสปอนเซอร์กินไม่ได้
เนยนิดนึงนะคะ อ่ะ เราจะมาคั่วเนื้อนะคะ คั่วให้หมดเลย เหลือก็เดี๋ยวค่อยเอาไป ผัด เดี๋ยวมันก็หดเนื้อเนี่ย มันไม่เยอะหรอก นะคะ เรา นี่หอมไหม
เออ
คือเนื้อเนี่ย เนื้อบดเนี่ยนะคะ เราก็เอาไปคลุกกับ
อันนี้พี่หมักอะไรหรือเปล่าหรือไม่ได้หมัก
ซอส ซอสเทริยากิที่ต่างนะคะ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันคือซอสหวานที่เขาจิ้มโชยุอะ ที่เขาจิ้มวะ
อ๋ออันนี้คือพี่หมักไปในเนื้อเลยใช่ไหมไม่ได้เอามาราดแยกใช่ป่ะ
อ่ะหมักไปในเนื้อ อ่ะไม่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 หมักไปในเนื้อเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เราไปเอาสูตรมาจากคุณพลนะคะ
อุ้ยหอมหอมหอม
อ่ะ แล้วก็คลุกน้ำมันหอยนิดนึง คือซอสอะมันเป็นซอสหวานของซูชิโร่อะแก
อืม
เป็นซอสที่เขาจิ้มกับ ซูชินะคะ ซึ่งรสชาติมันก็คล้ายๆเทริยากิเลย
อืม ช่วงนี้เนื้อก็ต้องสุกนิดนึงนะพี่
อ่ะสุกค่ะสุกค่ะ ต้อง
อันตรายอันตราย
ต้องเอาสุกค่ะสุกนะคะ เพราะวันนี้วันศุกร์มันเลยต้องสุกเข้าใจบอ
ใช่ อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นวันเสาร์มันจะไม่สุก มันต้องเป็นวันศุกร์มันถึงจะสุกโอเค
อ่ะโอเคตามนั้น
โอเค เราก็จะมาคั่วเนื้อให้แห้งๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอาข้าวลงนะคะ
อุ้ยหอมมาก
อ้าวหอมมากใช่ไหมคะเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
เราอาจจะใส่เนยนิดนึงดีกว่านะคะ เพื่อความหอมนะคะ นี่จะเป็น เนยนะคะ เนยหอมๆละกัน เนยหอมๆนะคะ ใส่เนยนิดนึงละกัน เพื่อความหอมนะคะ ใส่เนยใส่เนยนะคะ นี่นิดเดียว
โอ้โห
นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมัน จนเกิน ไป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 
ช่วงนี้เพจยุคเก้าศูนย์นี่พูดถึงเพจที่เยอะนะ ผมเห็นนะ
มีคนมีคนเขามาแอบส่องเพจ
ใช
เพ่จเอ่อ
คนพูดถึงเยอะนะช่วงนี้
เพจแบบของฉันด้วยเหรอคะ
ใช่
นี่ใส่เนยเข้าไปให้มันหอมขึ้นอีกนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวคั่วให้มันแห้งๆเลยนะคะ
โอ้โห
อ่าเป็นไงคะ หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมนิดนึงว่า ว่าที่หมักไปเนี่ยมันเค็มปริมาณแค่ไหน สุกแล้วยังอ่ะสุกแล้วนะคะ ขอชิมก่อน
อาจจะต้องใส่น้ำตาลนิดนึงไหมพี่
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยเหรอ
เพราะซอสมันหวานอยู่แล้วไง เข้าใจคำว่าซอสเทริยากิป่ะ
อ๋อ เออเออ
ซอสเทริยากิมันหวานเค็มอยู่แล้ว เนี่ย หอมไหม
อืม
แล้วเราจะคั่วให้มันแห้งๆนะคะ เป็นไงคะ หอมไหมคะ น้องรีวิว
รับประกันความหอมโดยเด็กนั่งเฝ้าแน่ๆเลยค่ะ
โอ้ เด็กนั่งเฝ้าเลยนะคะ
ใช่ฮะตอนนี้ขยับมานี่แล้วฮะ นี่ ปันปัน ปันปันนี่ขยับมานี่แล้วฮะ
แม่จะใส่พริกไทย แม่ใส่พริกไทยนิดหนึ่งนะคะ นี่ใส่พริกไทยพริกไทย
เดี๋ยวผมไปญี่ปุ่นผมจะซื้อกลับมาไอ้เครื่องเนี้ย
ไม่ ไม่จำเป็นต้องซื้อญี่ปุ่นมั้ง
ที่ไทยมีเหรอ
ฉันว่ามันก็น่าจะมีอ่ะ มัน มัน เอ่อ ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปถึงญี่ปุ่นมั้งแก
เหรอ
เออ นะคะ เราจะคั่วให้มันแห้งๆนะคะ
วันนี้แมนยูจะโดนกี่ลูกฮะ
แมนยูเหรอคะ
ใช่ฮะ
วันนี้บอลนะคะ
แมนยูเตะกับอะไรอ่ะวันนี้ไม่รู้เลยไม่ได้ดูบอล
เขาฉลองแชมป์กันไปแล้วไม่ใช่เหรอเธอ
อืม
หรือว่าเขาขึ้นฤดูกาลใหม่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพี่ อ่าคำถามนี้ไปไปติดตามในเพจต้าอาสาพาดูบอลนะฮะทุกคน
แมนยูเคยได้แชมป์แล้วนะคะ
<laughs> มามาเพจนี้น่าจะไม่รู้นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องได้แชมป์ทุกปี ให้คนที่เขาไม่ค่อยได้แชมป์ได้แชมป์บ้างนะคะ ก็ถือเป็นน้ำใจนักกีฬานะคะเป็นนักกีฬาที่ดี
อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวมีกัด มีกัดนะมีกัด
<laughs> ให้ทีมอื่นเขาได้ประสบการณ์ชีวิตบ้างนะคะเราประสบการณ์เยอะแล้วนะคะ
เออ
เรา นอนอยู่บ้านดีกว่า <laughs> อ่า มันแห้งแล้วนะคะ อ่ะ เรากลัวจะเยอะนะคะ เราก็อันนี้ก่อนนะคะ นี่มันแห้งๆแล้ว
ใช่ แห้งๆแบบนี้อร่อย
แห้งๆนะคะ อืม ก่อนจะเอาข้าวลงนะคะ เราจะเช็ดเอาดำๆออกนิดหนึ่งนะคะ ตรงกลาง นี่ จริงๆอะต้องใส่ถั่วลันเตาให้มันมีสีเขียวๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร
คุณวัชเรนถามว่าเปิดร้านเมื่อไหร่ครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น
ไม่ได้เปิดร้านค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ เราจะผัดข้าวเราใส่เนยนิดหนึ่งดีกว่านะคะ ทำ
แมตช์กระชับมิตร
อีฉัน อีฉันไม่ได้เปิดร้านนะคะ คน คนมักจะคิดว่าอีฉันเปิดร้าน อีฉันไม่ได้เปิดค่ะ อีฉันเคยเปิดแล้ว แล้วอีฉันก็เลิกไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ขายไม่ดีนะทุกคนเหนื่อย
เมื่อ เมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม
เหนื่อยค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ เหนื่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาผัดข้าวกับเนยกันนะคะนี่ จริงๆเนี่ยต้องเอาข้าวหลังบ้าน บ้านโน้น แต่ช่วงนี้เด็ก เด็กหุงข้าวแบบ เรียกได้ว่าแข็งมากนะคะ อีฉันก็เลย
อันนี้ข้าวเซเว่นนะฮะ เซเว่นให้สปอนเซอร์ได้นะครับ
อ่า นี่ผัด ผัดใส่เนยนิดนึงนะคะ
อีกสักถ้วยไหมพี่ มันดูน้อยน้อย
<laughs> มันดูน้อย เดี๋ยวมีไอ้นี่อีกไง
อืม ไม่แต่มันน้อยน้อยน้อยเกินนะ
แล้วเดี๋ยวจะนี่ไง ใส่ในนี้ไง
อ๋
อ่า
อ
อ่ะ ให้ ให้โอกาสอีกนิดนึงกัน ฉัน เดี๋ยวมันมีเนื้ออีกไงแก
อืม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 
แล้วเดี๋ยวต้องยัดใส่ตรงโน้นอีก เข้าใจบ่
อืม
อ่ะ นะคะ ผัด ผัด ผัดนะคะ
รับประกันความอร่อยแน่นอนนะ
กันความอร่อย
เพราะว่าทำข้าวผัดเนี่ย ข้าวมันต้องค้างคืน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ ซอส ไหนละ นี่มันคือซอส ซอสหวานเค็มๆหวานๆของซูชิโร่ในฉันเอามากินกับซูชิ
อืม
แต่ว่า มันรสชาติเหมือนเทริยากินะ ฉันก็
อืม
ใส่ไป ใส่ในข้าวนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มความ อร่อยนะคะ อืม แม้แค่ แค่ซอสมัน
อืม
แค่นี้ก็หอมแล้วป่ะ
ใช่
หอมแล้วนะคะ อืม
เมื่อไหร่จะไปร้านอื่นนอกจากร้านจุ๊บ
ง่ะ เดี๋ยวจะไปร้านจุ๊บอีกรอบเนี่ยค่ะ แต่วันก่อนคราวนู้นน่ะ ฝนตกไง
อืม
กลัวน้ำท่วมกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะใส่ เนื้อลงไปผัดนะคะ นี่
แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวให้กินไม่ต้องเรียก
นี่ เนี่ยค่ะ จริงๆเนื้อมันจะต้องละเอียดกว่านี้ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าก็โอเคแล้วล่ะ
ผมว่าแบบนี้ก็กำลังกินอยู่นะพี่
เออ
ใช่
เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ชิมข้าวนิดหนึ่ง ชิมข้าวชิมข้าว อืม อืม ฉันจะใส่เกลือหน่อยนะคะ มันไม่ค่อยเค็ม แต่มันก็รสชาติดีแล้ว มันยังไงอะคะลูก
มันหอม
มันหอมอะคะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวแม่คิดว่าจะใส่พอดีเข้า ไหม อ่ะ อืม
เหมือนสีมันขาดอะไรสักอย่างวะพี่
จริงๆมันต้องใส่ถั่วลันเตาไง
อ๋อ
อืม
เออเออใช่มันก็เลยแบบดูแบบสีขาดขาด
สีขาดแต่ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเราไปซื้อสีมานะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
<laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะค่ะลูก อ่ะไหนแม่ดูสิ แม่ดูซิ ดูซิว่ามันใส่พอดีถ้วยหนึ่งไหม เออ รู้แล้ว นี่ อ่ะ มาปิด แม่ปิดก่อน ปิดเตา
ชอบกระทะพี่ติ๊กมากเลยอ่ะมันไม่ติดกระทะเลยดูสิ
มันไม่ติด
โอ้โห ไม่บอกยี่ห้อนะฮะเขาไม่ได้ให้สปอนเขาให้สปอนแต่ไม่บอกยี่ห้อ
หกเลยเห็นไหม หกเลย หกเลย
อืม
ข้าวมันไม่ได้มันมากนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า
หอมใช่ไหมน้อง
หอมใช่ไหมลูก
แล้วก็ เท่านี้ก็อร่อยแล้ว
มันจะเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เรามีซอสหวานๆเค็มๆติดบ้านไว้สักขวดหนึ่งนะคะ
อืม
มันก็ผัดใส่อะไรก็อร่อยนะคะ ไหนดูซิว่าแม่จะสำเร็จไหม
ป้าบ
นี่เป็นไงคะ
โอ้โห
ชิมก่อน ชิมข้าวก่อน อืม
สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะทุกคน
มันสวยงามจำท้องเรื่องนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเรา เรามี ไข่ดาวนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ
อืม
อ่ะ นี่เป็นไงคะ
ขาดประกาศหอมวางตรงนี้ เนอะ
มีผักอย่างอื่น
เหรอ
มีผักอย่างอื่นแต่ว่า
เออมันขาดผักจริงนะพี่มันดูแห้งๆอ่ะแต่มันก็โอเคนะหน้าตามันดูดีนะพี่
ฮะ เรามีนี่ไง เราจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นไง แล้วก็มี
อ๋อ
มีไข่กุ้งนี่ไง มีไข่กุ้งอยู่ตรงนี้ใช่
ไข่กุ้ง
เห็นไหม
ปา
เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วเห็นว่า
ด
โอ้ย โดนกระทะร้อน
เอาเอาใจเย็นพี่ใจเย็น
อ่ะ นี่นะคะ เป็นไข่กุ้งตรงนี้นะคะ
โอ้โห
อืม
สวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วเราก็ใส่ สาหร่ายนี่อาหารเด็กแล้วเธอเนี่ยไม่มีผักเลย
ใช่เหมือนเหมือนพี่ไปกินตามดิสนีย์แลนด์นะพี่
ตามดิสนีย์แลนด์ยังมีผักนะแก
ไม่ก็บอกอาหารเด็กไม่เอาผัก
อาหารเด็กนะคะ
อืมหน้าตาดีมากค่ะ
อันนี้เราควรจะต้องโรยข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะใช่
อ่า เห็นไหมคะ เป็นเห็นไหม ข้าว ข้าวผัดเนื้อเทริยากินะคะ
โอ้โห
นี่ แค่นี้พอละนะคะเพื่อความสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องถ่ายรูปก่อน
เรา เราอาจจะมีซอสไว้ข้างๆนิดนึงนะคะ นี่ น่า
โอ้โห
เป็นแบบ
สมควรแล้วในการเคยเปิดร้านอาหาร
เป็นสไตล์เซนนิดนึงนะคะ
อืม
อ่ะ คนฟัง คนฟังก็งงอะไรของมันว่าเซน
เออเซ็น
เซนนึกถึงออกไหมคะ เซนที่แบบว่าเป็น
อืม
เป็น อ่า เป็นขาวกระดำอ่ะ
โอเค
นี่ไหมคะ
เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปก่อนรอแป๊บนึงนะฮะ
อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
เอาโทรศัพท์ฉันไหมคะ
ใช่ฮะ
รอ แต่เดี๋ยวฉันต้องชิมไงคะ
ใช่ฮะเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปแป๊บนึงฮะ
นะคะต้องชิมต้องชิม
คุยกับแฟนคลับก่อนนะครับ
ฮัลโหลสเปรย์ <laughs> นี่วันนี้นะคะ เป็นข้าวผัดเนื้อเทริ
ถูกใจคุณย่ากับคุณนรพลแน่นอนค่ะ
ข้าวผัดเนื้อเทริยากินะคะก็
อ่าอ่ามุมนี้นะพี่มุมนี้นะ
จะเอาหมูก็ได้นะเธอ นี่ขยับมานิดนึง
ไม่ตรงตรงนี้กำลังดีตรงนี้กำลังดี
มันมันจะคว่ำไหมเธอเข้ามานิดนึง
ทำไมความ อ่ะโอเค
อ่า นี่นะคะ จะใช้หมูก็ได้ หมูสับนะ ไปคลุกกับซอสเทริยากิยี่ห้อไหนก็ได้ ฉันน่ะไม่มีเทริยากิ ฉันก็เลยเอาซอสที่กินกับซูชิแบบหวานเนี่ย
โทรศัพท์ไหมครับ
ที่แบบขอให้มันมีรสหวานเค็มก็พอแล้วเธอ เอาไปหมักนะ แล้วก็นี่ผัดใส่ข้าว แค่เนี้ย จบแล้ว ซอสหวานๆเค็มๆ ถ้าไม่มีนี่เลย น้ำมันหอยโลดนะคะ
อันน้ำมันหอยเลยเหรอพี่เกิน
อัน อันนี้ก็ใส่น้ำมันหอยด้วยเพราะว่าซอสเทริยากิฉันหาไม่เจอ
เหรอโอเค มาถ่ายรูปก่อนพี่
ฉันคิดว่าฉันมี
หนึ่งสองสาม
ใกล้ๆหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปึ๊บนึบใกล้ๆรูปหนึ่งปึ๊บโอเค
อ่า โอเค
น่าทานมากๆครับหิวเลยจากคุณต้นฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ชิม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  ดูสิลูก แม่น่ะ มีเศษเนื้อเดี๋ยวแม่ให้กิน โอเคไหม นะคะ โอเค โอเค แต่เดี๋ยวแม่จะขอ
หิวเลยครับจากคุณชัญวิทย์
อ่า อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เอ๊ะเหมือนคนเข้ามาใหม่ๆก็เยอะเหมือนกันนะพี่
อ่า อ่า ใคร
เพราะช่วงนี้คนเขียนถึงเพจพี่เยอะนะ
อ่ะเหรอคะ
ผมเห็นในโซเชียลอ่ะใช่
เรามีนัดกัน เราเป็นพวก rare item นะคะ เราไม่ไลฟ์ทุกวันค่ะ เราไลฟ์แค่อาทิตย์ละวันก็พอ เพราะเราเหนื่อย
<laughs> เชื่อ
อ่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ไข่กุ้งนิดหนึ่งนะคะ ดูซิว่ามันเป็นยังไง ใส่ไข่กุ้งด้วยนะคะ น้ำน้ำน้ำมับนี่ อืม
เป็นไงพี่
อร่อยดี
อร่อยแน่นอนอ่ะกลิ่นกลิ่นคือแบบ น้องยังทนไม่ไหวอ่ะตอนเนี้ย
เด็กจะต้องชอบ
อืม
อืม กินกับไข่ดาว กินกับไข่กุ้งก็อร่อย มันกรึบกรึบ
อืม มันก็ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะพี่เนี่ย
มาญี่ปุ่น นี่เดี๋ยวจะลองกินกับมายองเนสฉันว่ามันต้องเข้า
ใช่อาหารญี่ปุ่นต้องต้องกินกับมายองเนส
ฉันฉันรู้สึกว่ามันขาดมายองเนส คนญี่ปุ่นน่ะ ทำร้อยอย่างใส่มายองเนสร้อยอย่างอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ได้ดูข่าวที่คนญี่ปุ่นบอกว่าผัดกะเพราใส่มายองเนสแล้วอร่อยปะ
แต่เดี๋ยวจะลองดู
คนไทยแม่งไปถล่มกันยับเลยอะ
ลองดูอันนี้
<laughs> ไม่แต่คนญี่ปุ่นเขาชอบอย่างนั้นไง
อันนี้ก็คล้ายๆกะเพราแค่ไม่มีกลิ่นกะเพราเนี่ยเราใส่มายองเนสดูนะคะ
อืม
กินแบบคนญี่ปุ่นนะ
อืม
เอะอะอะไรก็ใส่มายองเนสน่ะ อืม ข้าว
ใช่ไหม
อร่อยนัว
อืม
รสชาติพอดี อันนี้ขนาดเทริยากิปลอมๆนะแก เพราะว่าเอาซอสจิ้มซูชิแบบหวานมาผัดข้าวแทน
อืม
เพราะมัน เค็มหวานเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใส่ขิงซอยลงไปนิดนึงนะ จะยิ่งอร่อยเลย อร่อยแก
ขิงดองซอยสีชมพูใช่ไหม
ไม่ไม่ ขิงธรรมดานั่นแหละ
ขิงขิงสดเลยอะเหรอ
ให้ให้มันมีให้มันมีกลิ่นนิดนึง เพราะว่าคนญี่ปุ่นน่ะ เวลาเขาผัดข้าวทำอาหารน่ะ เขาจะมีกระเทียมบดแล้วก็ขิงบดที่เป็นหลอดๆ
ใช่
แล้วก็ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะ อันนี้อร่อย อร่อยแล้วใช่ไหมลูก
คือตอนนี้น้องทนไม่ไหวแล้วฮะ
มีเศษเนื้อในกระทะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ป้อนให้ ตอนนี้
อืม
ลูกฉันน้ำหนักไม่ลงเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไง
พี่
พยายาม งดขนมก็
สามปีตลอดที่ผมอยู่ออฟฟิศเนี่ยพี่ ตอนวันแรกที่ผมชั่งน้ำหนักคือหกสิบสามตอนนี้ผมเจ็ดสิบหกอะพี่
ฉันพูดถึงหมาไม่ได้พูดถึงคน
พูดถึงตัวผมด้วยเนี่ย
<laughs> โอเค โอเค
อืม
ใครที่เข้ามาใน วงจรชีวิตของอีชันนะคะ คนนั้น รับรองว่าไม่มีคำว่าผอมนะคะ ไม่มีคำว่าอดนะคะ
เอาหมูสับทำก็น่าจะอร่อยนะคะ
อ่าหมูสับนะคะ ผัดแห้งๆนะคะ ให้มันมี ให้มันมีแบบว่าซอส ใส่นี่ก็ได้ แค่ แค่มีหวานกับเค็มอะนะคะ ใส่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเราไม่มีซอสเทริยากินะคะ เราก็ใช้น้ำมันหอยก็ได้นะคะ ก็เติมน้ำตาลไปนิดนึง
เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะพี่
อืม ทำง่ายมากเลย
สำหรับคนที่แบบขี้เกียจออกฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเมนูนี้คือง่ายมาก
ใช่ ฝนตกนะคะ แล้วถ้าเกิดเราใส่ใบกะเพรากับพริกลงไปนี่เป็น
กะเพราเนื้อ
กะเพรา กะเพราเนื้อเลย เพราะว่าเนื้อมันแห้งดีมากแล้วแบบเหมาะที่จะใส่ใบกะเพรากับพริกพริกแห้งด้วยนะพริกแห้งลงไป เด็ดมากเดี๋ยวฟิล์มต้องมากินกินกับไข่แล้วก็มายองเนสเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะคะ
ได้
มีกลิ่นอายญี่ปุ่น ใช่ไหมลูก
ปิดไลฟ์เลยก็ได้ครับน้องน้องไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเค น้องไม่ไหวแล้วนะคะ น้องชักดิ้นชักงอแล้ว
น้องจะขาดใจตายแล้วฮะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันทุกวันศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าๆนะ ที่แบบวันศุกร์ปุ๊บแล้วเฮ้ยนึกได้ว่าเยนนี่มันมีไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งนะไปดูมันทำอาหารหน่อยสิอ่ะก็เข้ามาดูกันนะหรือว่าจะเป็นคนที่
อ้วนหิวแล้ว
ติดตามกันใหม่ๆ จะดูย้อนหลังหรือว่าดูสดก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันศุกร์นะคะทำกับข้าวอร่อยอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็แล้วแต่อารมณ์ของคนทำนะคะ แต่ส่วนมากจะอร่อยเพราะว่าเราใช้แต่ของดีๆนะคะ ก็จะเจอกันใหม่ศุกร์หน้าละกันนะคะ ดูซิว่าจะทำอะไรกินนะคะ จะโบบะโบบะอะไรบ้างก็ให้กำลังใจกันทุกวันศุกร์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนละกันนะคะที่มาดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนี่ข้าวผัดเนื้อเทริยากิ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 ให้ให้บายบาย ไปก่อนค่ะ เจอกันวันศุกร์หน้านะจ๊ะ อืม